และตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรม Oakwood Suites ติวานนท์นะคะ กลับมาอีกครั้งมาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะคะ ที่นี่เขาโปรดีแค่ 199 บาท รอบนี้เข้ามาในธีมของตลาดน้ำนะคะ ก็เฉพาะวันพุธนะคะ วันเดียวนะ แล้วก็เวลาทานคือเที่ยงจนถึงบ่าย 3นะคะ ที่โรงแรมก็มีที่จอดรถค่ะ แล้วก็ถ้าใครมารถไฟฟ้านะคะ ก็เป็น MRT ให้ลงที่สถานีแยกติวานนท์ทางออกที่ 3 นะคะ เดินมานิดเดียวจริง ๆ เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูกันว่า199 บาท หน้าตาอาหารรสชาติอะไรจะประมาณไหนนะคะ ไปค่ะ
เมื่อเราเดินเข้ามาที่ห้องอาหารนะคะ เมนูแรกเลยค่ะ คือเฉาก๊วยนมสดค่ะ ต่อด้วยยำลูกชิ้นปลา น้ำพริกกะปินะคะ มีทั้งผักลวกแล้วก็ผักสดค่ะ อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดค่ะ มาพร้อมกันกับน้ำจิ้มถั่วค่ะ ต่อด้วยปอเปี๊ยะผักทอดค่ะ ต้มเล้ง นอกจากจะมีข้าวสวยแล้วนะคะ ก็ยังมีข้าวผัดรถไฟค่ะ หมี่กะทิ อันนี้เป็นปลาทอด3รสค่ะ ต่อด้วยขนมจีนแกงเขียวหวานฟักไก่บ้านค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นมุมของก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูค่ะ เครื่องดื่มมีน้ำเปล่าและน้ำอุทัยทิพย์ค่ะ อันนี้อันแรกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาเป็นหมูนะคะขวัญเอาเป็นเกาเหลามา ก็เรียกว่ากลมกล่อมแล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็น น้ำตกที่มันแบบคลักๆกันนะ เพราะนั้นอยากจะได้รสอะไรต้องปรุงเอานะคะ แต่ว่านี่ขวัญแบบไม่ได้ปรุงมา แบบ น้ำเขาใช้ได้แล้ว มาดูตัวหมูกันนะคะ หมูนุ่ม อันนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นอร่อยปะ เบาๆ ลมๆ เส้นเล็กเส้นเล็ก มีคนบอกว่าเส้นเล็กนุ่ม นิ่มนุ่มเหนียว ตัวพริกเผาอร่อย อีกชามหนึ่งใส่พริกเผามาก็จะ อร่อยตัวพริกเผาอร่อย คือในเซตเนี่ยเขารวมน้ำแล้วนะคะก็จะมีน้ำเปล่ากับน้ำอุทัยทิพย์แต่ถ้าใครอยากจะสั่งเพิ่มก็ได้นะอันนี้ชามะนาวอันนี้เป็นสตรอเบอรี่โซดานะคะแก้วละ69 บาทแต่ว่าถ้าซื้อ2แก้วเขาคิด2แก้ว100นะคะ ชิมชามะนาว โอเคเขาทำแบบไม่หวานนะก็ถ้าชอบหวานต้องสั่งเขาเพราะว่าเขามาแบบ เปรี้ยวๆชาๆนะแต่ไม่หวานเลยอ่ะ ส่วนนี้เป็นสตรอเบอรี่โซดานะจ๊ะ สตรอเบอรี่จะหวานๆหน่อยกับโซดาที่ซ่าๆสตรอเบอรี่โซดาอร่อย แกงเขียวหวานไก่บ้านแล้วก็ใส่ฟัก ไก่บ้านนี่แสดงว่า จะต้องเหนียวใช่ไหมเดี๋ยวลองชิมดูก่อน ไม่เหนียวเขาเรียกว่า เนื้อแน่นๆ หนุบๆโอเคนะ ส่วนตัวน้ำก็ พอได้เป็นกลิ่นแกงเขียวหวาน ชอบฟัก ใส่ฟักมาให้เต็มเลย เดี๋ยวดูเส้นขนมจีนเขาบ้าง ขนมจีนก็เป็นเส้นเล็กๆอร่อยดี น้ำขนมจีนเนี่ย ไม่ได้ว่าข้นมากนะแต่รสชาติก็โอเคอะค่ะ ไก่บ้านนี่เพลินอะหนึบหนับหนึบหนับเลย อ๋อแล้วเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่า วันนี้เป็นเมนูหนึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวพุธหน้าก็จะมีสลับสับเปลี่ยนบ้างนะคะไม่ซ้ำกันแล้วก็ อีกพุธหนึ่งนู่นก็อาจจะวนกลับมาอันนี้นะ ยังไงถ้าเรื่องของเมนูลองสอบถามโรงแรมก่อนล่วงหน้าได้นะคะว่าแบบอาทิตย์นี้มีอะไรอะไร อันนี้เป็น หมี่กะทินะจ๊ะ ก็ดีนะคะมันดูไม่แข็ง ดูนุ่มๆ โอเค ดีแล้วหวานหน่อยเปรี้ยวหน่อย หวานนิดเปรี้ยวหน่อย ก็ดีหน่อย เนี่ยมาดู ข้าวผัดรถไฟ เป็นสไตล์แบบว่าไม่ได้เป็นจีนอะนะเป็นสไตล์แบบ แฉะนิดๆสไตล์ข้าวผัดรถไฟนะคะ กลางๆ ต้องใส่น้ำปลาพริกหน่อย นั่นแหละ ใส่น้ำปลาพริกหรือกินกับอย่างอื่น ลองน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิเขาก็ไปทาง เปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวเค็ม อันนี้เป็นปลาทอดสามรสนะคะ อร่อย ปลาทอดอร่อย หวานนำหน่อย ก็สไตล์สามรสอาจจะต้อง หวานนำนิดนึง อันนี้เป็นต้มเล้ง พริกหึ่มเลยนะคะ ต้มเล้งอร่อย ต้มเล้งดี ซดกับข้าวแล้ว work มาก เล้งเขายังมีเนื้ออยู่นะ ไม่ได้มีแต่กระดูก เราก็ใส่เห็ดมา ดี คล่องคอดี เป็นต้มเล้งที่ ใช้ได้ ไม่ได้แบบแซ่บมากจนกินไม่ได้อะนะ โอเค ดูยำลูกชิ้นหน่อย ลูกชิ้นเขาเม็ดเล็กมากเลยอะ ลูกชิ้นปลาเขาแน่นๆ เนื้อหนักๆแน่นๆ ไม่มีกลิ่นคาว ยำก็ รสชาติยำ หวานๆเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นแบบขึ้นช่ายเยอะๆ อะไรเงี้ย โอเค มาลองเต้าหู้บ้าง เต้าหู้ทอด คน ลุมตรงซุ้มเต้าหู้ เยอะ ก็ เนื้อแน่นๆหน่อย เป็นสไตล์เหมือนเต้าหู้ที่มันเป็นเหลืองๆอ่ะ นึกออกปะ เหลืองๆ มันก็จะเนื้อแน่นๆหนักๆหน่อย เปรี้ยวนำนะ น้ำจิ้มเนี่ย มีความเปรี้ยวนำหน่อย เดี๋ยวมาลองปอเปี๊ยะบ้าง โอ้ย คีบตะเกียบก็ไม่ค่อยจะขึ้น ปอเปี๊ยะผัก อธิบายรสไม่ออก คนชอบปอเปี๊ยะนี่น่าจะชอบปอเปี๊ยะผักนะ มันก็เป็นผักสไตล์มีกลิ่นของความเป็น ถั่วงอกออกมาหน่อยนึง ประมาณนั้น เขามีน้ำจิ้มด้วยนะ แต่น้ำจิ้มอะไรไม่รู้ ไม่ชอบจิ้ม ชอบกินเปล่าๆ ตัวแป้งก็ ยังกรอบอยู่นะ ดูเป็นอาหารเจไงประมาณนั้นนะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยนมสด อ๋อ ตัวนมสดเขามีความปรุงมาแล้วก็คือ มีความเค็มๆหน่อยด้วย โอ้เฉาก๊วยก็เป็นแบบกรอบๆนะ สไตล์กรอบๆหอมๆ หวานกำลังดี ก็โอเคค่ะอันนี้ เฉาก๊วยกรอบๆ
แต่อันนี้เขาดีนะเขาให้เนื้อเยอะ
เล้งเนี่ย
เนื้อให้เนื้อหมูเยอะ
เล้งเนื้อเยอะ และอร่อยป่ะคือเพราะว่า คล่องคอดี สบายๆอะ
ไม่แบบเผ็ดมาก
ไม่แบบแซ่บจน หมายถึงต้มเล้งนะ ไม่ได้แบบแซ่บจนแบบว่าเผ็ดจนแบบซีดซาดอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าพูดถึงเรื่องของบุฟเฟ่ต์โรงแรมนะคะ แล้วก็คุ้มนะขอว่าที่นี่ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งเลยอะถ้าใครชอบความคุ้มนะคะ เพราะว่าอาหารที่นี่เขาก็รสชาติกลางๆดีนะคะ และในราคา 199 บาทขวัญถือว่าก็โอเคเลย ส่วนวันนี้ถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ขวัญก็ ชอบ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ ถามโต๊ะข้างๆ <laughs> บอกว่าชอบหมี่กะทินะ ก็มาลองดูค่ะ ก็หลากหลายไอ้เฉาก๊วยนมสดก็โอเคค่ะ ก็หลากหลายแหละค่ะ แล้วก็ราคานี้ถือว่าหลายเมนูอยู่ก็ใช้ได้ค่ะ ยังไงมาลองกันดูค่ะ ที่โอ๊ควูดสวีทติวานนท์นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย